วันนี้พาทุกคนมาดู BYD Dolphin รุ่น Standard นะครับ รุ่นนี้วิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ความจุแบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จแบบ fast charge ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ ขนาดล้อ สิบหก นิ้ว และให้ดิสเบรกมาทั้ง สี่ ล้อ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทรงเรขาคณิต ที่รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ความจุสัมภาระท้ายรถ สามร้อย ให้เซ็นเซอร์มาทั้ง
สิบ
สาม จุด พร้อมกล้องมองหลังขณะถอยหลัง เสาอากาศแบบ shark fin ที่ชาร์จแบบ fast charge และ เอ ซี ชาร์จ พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัย และ Adaptive Cruise Control ความเร็วแบบแปรผันตามคันหน้าเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold หน้าจอ
ล็อก เบรก ออ
สิบสองจุดแปด นิ้ว หมุนได้ด้วย สามารถดูแผนที่ได้ เบาะหนังทั้งคัน ที่นั่งกว้างขวาง สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ บีวาย
ที่
ดี Harmony พิบูลสงคราม เป็นเจ้าของ BYD Dolphin ได้แล้ววันนี้ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท